รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
It good to know that you may not know.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไอทีน่ารู้ที่คุณอาจจะไม่รู้ พบกับดิฉัน Goffaree Salaemad และวันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการวิวัฒนาการโครงสร้างหลักของไอทีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของระบบ Cloud Computing ค่ะ และแน่นอนเรามีเพื่อนอีกสองคนที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ Cloud Computing แล้วก็วิวัฒนาการของโครงสร้างหลักของไอทีค่ะ
สวัสดีครับผมนายธิติกรพรพัฒนานิคมเนาะเป็นนักศึกษาการจัดการครับ สาขาการจัดการจะมาอธิบายเรื่องการวิวัฒนาการของโครงสร้างทางไอทีเนาะยุคแรกก็จะเป็นยุคของ mainframe computer mainframe computer เนี่ยจะมีลักษณะที่ใหญ่แล้วก็ มีประสิทธิภาพที่สูงแต่ยังสู้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับการทำงานของมันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการเป็นเครื่องศูนย์กลางเนาะ ที่ให้หลายๆคนเนี่ยทำงานใช้ได้หลายโปรแกรมหลายๆคนทำงาน ร่วมกันได้ใช้หลายโปรแกรมได้โดยที่ประสิทธิภาพของมันก็ยังทำงานได้ดีอยู่อันนี้คือข้อดีของมันนะครับ ส่วนข้อเสียของมันก็คือมันก็ยัง มันด้วยความมันมีขนาดใหญ่เนาะมันก็จะ พกพาไปได้ยากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ยังแพ้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์อยู่ดีเรื่องสมรรถนะของเครื่องครับประมาณนี้ครับ ส่วนยุคสมัยของคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเนาะก็อย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันเนาะคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลก็จะมี โน้ตบุ๊ก PC หรือที่เราเรียกกันชื่อเต็มว่า personal computer ที่เป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่เป็นคนเป็นเจ้าของเนี่ย ก็ใช้งานของเขาไปไม่ได้ใช้รวมกันหรือว่าเป็นเครื่องกระจายศูนย์กลางให้กับคนอื่นในการใช้งานนะครับเป็นคอมพิวเตอร์ที่พกพาไปไหนได้ง่ายมีขนาดกระทัดรัด เล็กแล้วก็สามารถที่จะพกพาเคลื่อนที่ไปทำงานนอกสถานที่ก็ได้ แล้วก็มีราคาที่ถูกด้วยนะครับในปัจจุบันแล้วก็มีหลากหลายฟังก์ชันการใช้งานเหมาะกับคนหลายๆประเภทไม่ว่าจะเป็น คนที่เป็นโปรแกรมเมอร์คนที่เป็นนักธุรกิจหรือว่าคนที่เป็น creator อะไรเงี้ยครับก็จะมีคอมพิวเตอร์พวกนี้ หลากหลายรูปแบบออกมาให้เหมาะสมการใช้งานเนาะอย่างข้อดีของมันเลยก็คือคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลก็คือมันจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดเล็กนั่นแหละครับ อย่างที่เห็นกันก็คือโน้ตบุ๊กมันพกพาไปไหนมาไหนง่ายอะไรประมาณนี้ครับ ยุคผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการนะครับผู้ให้บริการเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ เวลาให้คำปรึกษากับผู้ใช้บริการให้คำปรึกษาเช่น สิ่งของนี้เป็นยังไงคุณภาพเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงเพื่อให้ผู้ใช้บริการเนี่ยได้เข้าใจถึง สินค้าชนิดนั้นนะครับแล้วก็ เวลาที่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับผู้ใช้บริการเนี่ยเขาจะสามารถติดต่อผู้ให้บริการได้ ผู้ให้บริการเนี่ยก็ได้ให้คำแนะนำคำปรึกษาที่ดีรวดเร็วถูกต้องนะครับ อันนี้คือยุคของผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการครับอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันเช่น เวลาเราสมัครสมาชิกอินเทอร์เน็ตเนาะสมัครสมาชิกอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับมันก็จะมี ศูนย์ผู้ให้บริการเนี่ยคอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับว่าจะใช้โปรโมชั่นไหนถึงจะเหมาะ กับผู้ใช้บริการรายนั้นๆนะครับผู้ใช้บริการเนี่ยเวลาที่แบบว่า มีปัญหาอะไรก็จะโทรติดต่อให้เขาแก้ไขผู้ให้บริการก็ควรที่จะรีบแก้ไขอย่างรวดเร็วอะไรประมาณนี้ครับคอยบริการลูกค้าอย่างดีอะไรประมาณนี้ครับ นี่คือยุคของผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการครับ ยุคที่4ครับจะเป็นยุคประมวลผล ขององค์กร บนระบบอินเทอร์เน็ตเนาะ ยุคที่4เนี่ยจะเป็นยุคอย่างเช่นเราเห็นกันระบบสารสนเทศ ระบบสารสนเทศที่มีการนำเอาเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาในปัจจุบัน เป็นอย่างมากแล้วต้องบอกก่อนเลยครับว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันมีการพัฒนาเป็นอย่างมากแล้วเนาะได้ องค์กรเนี่ยก็จะเริ่มมีการนำเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยในการเก็บรวบรวมข้อมูลประมวลผลข้อมูลเพื่อให้ข้อมูลเนี่ยมีความถูกต้องและแม่นยำประมาณนี้ครับ ยุค Cloud Computing เนาะ Cloud Computing ก็คือ มันความหมายของมันก็คือการประมวลผลแบบกลุ่มเมฆนะที่เราเห็นกันลักษณะของไอคอนที่เป็นรูปเมฆนะเราจะเห็นกันใน คอมพิวเตอร์บน Windows เนี่ยเราก็จะเห็นเขาติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะเป็นรูปเมฆอะไรเงี้ยครับมันคือการเก็บรวบรวมข้อมูลหรืออะไรที่เราแบบ อย่างเช่นในยุคอดีตเนี่ยเวลาเราเก็บข้อมูลเนี่ยเราจะเก็บข้อมูลผ่านฮาร์ดดิสก์ถูกไหมครับเวลาที่ฮาร์ดดิสก์เสียเนี่ย ข้อมูลของเราก็จะหายไปเลยแต่ถ้าเกิดมันมี cloud ระบบคลาวด์เข้ามาช่วยเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเก็บข้อมูลฝากไว้ที่ระบบคลาวด์ได้เวลาที่เราลง Windows หรือว่าคอมพิวเตอร์ฮาร์ดดิสก์เราเสีย ระบบเราก็จะดึงข้อมูลจากคลาวด์ มาลงใน ข้อมูลในคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ได้ที่เราได้รับการซ่อมแซมหรือปรับปรุงเนี่ยครับ มันจะสามารถใช้งานได้รวดเร็วดึงข้อมูลได้ง่ายอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ อัปโหลดไฟล์หรือว่าอะไรไฟล์อัปโหลดไฟล์ฝากไฟล์ได้ตลอดเวลาและที่สำคัญเลยก็คือข้อดีของมันคือมันมีราคามันไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าบริการอะไรเลยนะครับมันจึงเหมาะมากสำหรับ เด็กหรือว่านักศึกษาอะไรที่ ต้องการเก็บบันทึกข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องเสียเงินค่าบริการอะไรของระบบเขาเลยประมาณนี้ครับอันนี้คือข้อดีของ Cloud Computing เนาะที่เราเห็นกันในปัจจุบันครับอย่างเช่น Cloud ระบบ Cloud เนี่ยที่เราเห็นแอปพลิเคชันที่เราเห็นกันในปัจจุบันก็จะมีอย่างเช่น Google Drive ระบบ Cloud บนตัวของ Windows เอง ประมาณเนี้ยครับที่เราเห็นกันในปัจจุบัน ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายทวิชกิจสืบศรีนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์สาขาการจัดการ ก็จากที่เพื่อนได้พูดไปเมื่อกี้นะครับในเรื่องของโครงสร้างวิวัฒนาการไอทีนะครับผมก็จะมาเจาะลึกในเรื่องของ Cloud Computing นะครับว่าทำไม Cloud Computing เนี่ยถึงได้รับความนิยมอย่างมากทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันเลย ก็เหตุผลที่ Cloud Computing เนี่ยได้รับความนิยมนะครับก็มีหลายเหตุผลมากๆ แต่ผมเนี่ยจะมาสรุปคร่าวๆให้ทุกคนฟังกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับที่ Cloud Computing ได้รับความนิยมนะครับก็คือ เราไม่ต้องลงทุนซื้อพวกฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เองทั้งระบบนะครับ และเราไม่จำเป็นต้องมาวางระบบเองทำให้เราประหยัดต้นทุนและเวลาลง แถมยังไม่ต้องมาคอยดูแลระบบเองอีกด้วย เพราะว่าผู้ให้บริการเนี่ยจะมาคอยดูแลระบบให้เรานะครับทำให้เราไม่ต้องยุ่งยากในเรื่องนี้ แล้วก็เหตุผลที่2นะครับที่ Cloud Computing ได้รับความนิยมก็คือเข้าถึงได้ง่ายนะครับ เพราะว่าแค่ทุกคนเนี่ยมีบริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็สามารถเข้าถึงได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ Cloud Computing เนี่ยทุกคนจะชอบกันมากเลยก็คือในเรื่องของสามารถแชร์ข้อมูลร่วมกันได้ทำให้เป็นที่นิยมกันมากในธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลาง และก็สถาบันการศึกษานะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นประเภทของบริการ Cloud Computing ครับ ประเภทของบริการ Cloud Computing เนี่ยก็จะมีหลากหลายประเภทมากเลยนะครับแต่ผมจะยกตัวอย่างมาแค่ 2 ประเภทหลักๆนะครับ ประเภทแรกเลยก็คือ Software as a Service นะครับ เป็นบริการที่เราให้เราเนี่ยเช่าใช้ซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันต่างๆ บนอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องลงทุนซื้อพวกฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เอง แล้วก็เราไม่ต้องพะวงในเรื่องการดูแลระบบเองนะครับ ตัวอย่างการให้บริการนี้คือ Gmail นะครับผม แล้วก็บริการนี้จะฮิตกันมากในมหาวิทยาลัยในไทยกับต่างประเทศนะครับ รูปแบบที่2ครับ Platform as a Service รูปแบบนี้นะครับจะเป็นการให้บริการการสร้างเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ โดยรูปแบบนี้นะครับผู้ให้บริการเนี่ยก็จะเตรียมพื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานของฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ และก็จะมีชุดคำสั่งพื้นฐานต่างๆ เอาไว้ให้เราใช้ต่อยอดนะครับ ตัวอย่างของรูปแบบนี้เลยเด่นๆเลยก็คือ Google App Engine นะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะมายกตัวอย่างองค์กรที่ประสบความสำเร็จในการใช้ Cloud Computing นะครับ วันนี้องค์กรที่ผมจะมายกตัวอย่างก็คือไทยสมายนะครับ ไทยสมายเนี่ยจะเป็นบริษัทสายการบินน้องใหม่ที่มีการนำเอาระบบ Cloud Computing เนี่ยมาใช้ในการลดต้นทุนลดระยะเวลาในการสร้างระบบคอมพิวเตอร์นะครับ โดยไทยสมายเนี่ยมองว่าบริษัทน้องใหม่ที่แยกตัวออกมาจากสายการบินเนี่ยกว่าเราจะตั้งตัวได้ กว่าเราจะสร้างระบบคอมพิวเตอร์ที่สมบูรณ์เนี่ยก็จะใช้เวลาหลายเดือนนะครับทำให้ไทยสมายเนี่ยมองหาว่าจะทำยังไงดีถึงจะได้เปรียบเชิงกลยุทธ์นะครับ ไทยสมายจึงพบว่าระบบ Cloud Computing เนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องนี้ทุกอย่างเลยนะครับผม ก็จบแล้วนะครับกับการให้สาระความรู้ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรายการไอทีน่ารู้ที่คุณอาจจะไม่รู้ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ